สวัสดีค่ะช่องยายwandee ชาแนลมาเบิ่งกันชัดๆนะคะ แดนเซอร์ RB นะคะวอนวัยรุ่นนะคะวอนยังไงไปดูกันนะคะว่าโดนแท้ๆหรือเปล่านะคะกลันตึมยุค 90 นะคะร็อกคงโคยนะคะดังมาแล้วเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นวอนวัยรุ่นนะคะที่กลับมาพลิกใหม่ดูเด็กๆเซนบีเต้นนะคะไม่ว่าจะเป็นอัพเป็นก๊อตเป็นเจ้ามาร์คเป็นเจ้าเบสนะคะเรามาดูกันเจ๋งเป้งนะคะโอเล่นะคะว่าเป็นยังไงนะคะและขอบคุณคลิปจากครูเอกครูมินิบิ๊กโชนะคะเอกบิ๊กโชนะคะที่ โฟกัสที่พวกแดนเซอร์ทุกคนนะคะ Set B แถวหน้านะคะขอบคุณนะคะสำหรับคลิปสวยๆฝากเป็นกำลังใจให้กับ หนึ่งดินนะคะมาวินวงศกรแล้วก็แดนเซอร์ RB แฟนเพจด้วยนะคะแต่ยังไงก็อย่าลืมระเบียบวาทะศิลป์นะคะ ไปแสดงที่ไหนก็ไปให้กำลังใจกันที่นั่นนะคะขอบคุณนะคะ
ดูมันกวนดูมันกวน ขั้นแขวดิ ดูเองกันดูกันดูกัน โอ้ยอัพอัพอัพ ดีหมดเลย อัพอัพอัพ